ตรงๆและเบสด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กลัวจะไม่เชื่อว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่เชื่อกลัวจะไม่เชื่อ
โอ้นี่ของเบส
อ๋อมีลายเซ็นด้วยนะทุกคน
ของเบสอยู่นี่ของตรงๆอยู่นี่
เอ ศูนย์สี่ มีตัวเดียวนะคะ
มาแล้วนะคะเอ ศูนย์สี่
อ้าว
เอ้าเร็วมาก
มาแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล
เรียบ้ร้อย
ว
โอ้โหสวัสดีครับ
ตรงตรง
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อากาศหนาวๆอยู่กับใครอะ
โอ้ผมอยู่กองกองละครครับ
อ่า
กู้ภัยหัวใจสู้เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ้าอยู่กับเบสนี่
ก็ไปหัวใจแหวว
ก็ต้องอยู่กับเบส
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
พูดให้ดังสิ
<laughs> ก็ต้องอยู่กับเบสใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
เสียงอ่อนเลยเสียงอ่อนเลย
คุณ
ตรงๆมีมี
คุณ ตรงนี้เนี่ยฮะ
มีคุณผู้ชมเขาแบบรอเสื้อของตรงๆนานมากแล้วพอเปิดปุ๊บ เอฟ ปั๊บทันทีเลยอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ได้เสื้อของตรงๆกับเบสตัวนี้ไปครับ
อ๋อ โอ้มีคน เอฟ ไปเลยเหรอฮะ
เอฟ
ใช
ใช่
ทันทีเลยครับอย่าง
เร็วเร็วมากครับ
่
เร็ว
โอ้ก็
เร็วๆจริงๆ
โอ้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ คือเป็นเสื้อที่ที่ผมทำขึ้นมาเองครับ แล้วก็มีลายเซ็นผม แล้วก็ลายเซ็นเบส แล้วก็มีข้อความเล็กๆน้อยๆครับ ที่เขียนเข้าไปในเสื้อครับ ก็โอ้ดีใจครับ ดีใจมากๆ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ ถือว่าการการที่เอ้ยคุณได้มาร่วมสนุกใน